สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บริษัทดีซีคอนซัลแทนเสนอ
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งในรายการทำดีที่พ่อทำนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเรายังคงเป็นแคนเดอะสตาร์8อยู่นะครับ
ถ้าเราพยายามอีกนิดมันก็เป็นไปได้นะไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ไม่ว่ายังไงถ้าเกิด เราทำไปเรื่อยๆอย่างน้อยวันหนึ่งต้องมีคนเห็น
มาพูดคุยกันต่อเพราะว่าในตอนที่แล้วเราค้างให้คุณผู้ชม
ครับ
ไว้ถึงของสองสิ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
ว่าเราจะเอามาโชว์ว่าเป็นของรักของหวงของแคนไปไหนนี่ต้องพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่ครับ
ถ้าอยากรู้มันคืออะไรวันนี้เขาเตรียมมาให้ได้ดูกันแล้วนะครับติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
พ่อผมจะสอนเสมอว่ามีน้ำใจนะ อดทนอย่าท้อแค่นี้แต่เป็น3คำที่เราเข้าใจถึงความรู้สึกทั้งหมดที่เขาบอกมา
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ยามาฮ่าฟิลาโนและฟิโอเร่หัวฉีด smart ใช่ สไตล์ไหนก็ใช่เลย
แม่ทัพหนุ่มภูมิอำนาจ
ติงทำติงทำ
นั่งชมธรรมชาติยามเช้า เพราะมีความสุข ไม่ทุกข์ไม่เศร้าอยู่กับเมียสาวสุขสม มานี้
นี่เป็นลิเกจากไหนครับ
มันเป็นบทเปิดเรื่องครับเรื่องที่มีชื่อว่าเลือดรักสองแผ่นดิน
ตอนที่เขาออดิชั่นเดอะสตาร์8เนี่ย
ครับ
เคยเอานี้ไปออดิชั่นป่ะครับ
ก็เคยมีเขาถามว่าความสามารถพิเศษอะไรแต่ว่าเราก็บอกเลยว่าความพิเศษเรา คือร้องลิเก
มาเรามาดูกันครับว่าของสองสิ่งที่เราค้างเอาไว้กันเมื่อสักครู่นี้คืออะไรบ้างครับ
อย่างแรกคือกระเป๋า
คือกระเป๋าใบนี้อย่างที่สองคืออะไรครับ
ใช่ครับ อย่างที่สองคือสร้อยคอครับ
เอาพูดถึงกระเป๋าก่อน
กระเป๋าก่อนใช่ไหม
กระเป๋าใบนี้มันมีความพิเศษยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือถ้าพูดถึงกระเป๋านักเรียนเนี่ยคือผมจะไม่ค่อยมีตอนแรกผมก็ซื้อกระเป๋าเองแล้วมันก็ขาดไปขาดมาจนบางทีต้องยืมเพื่อนใช้จนจบเทอมเลย
ครับ อืม
จนพ่อก็รู้ว่าไม่มีกระเป๋า
ครับ
ก็เลยซื้อกระเป๋ามาให้ใบหนึ่งแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าใบเนี้ยเป็นกระเป๋าที่พ่อให้
ผ่านไปแล้วของรักของหวงหนึ่งอย่างอีกหนึ่งอย่างที่เมื่อกี้เหมือนจะเปรยๆออกมาเรารู้แล้วล่ะครับว่าเป็นสร้อยแต่คือสร้อยอะไรครับ
ครับ หนึ่งอย่าง <laughs> ครับ สร้อยพระครับเป็นพระหลวงพ่อบ้านแหลมฮะจังหวัดสมุทรสงครามพระองค์นี้นี่คือพ่อให้ตอนที่ผมอยู่ในบ้าน
ครับ
คือให้ตอนวีคที่ร้องเพลงเลยร้องเสร็จเป็นวีค
อยู่ในบ้านเดอะสตาร์
ใช่ครับวีคนั้นก็คือจะมีคนให้พวงมาลัยให้อะไรกันเยอะแต่ว่าพ่อเนี่ยจะเอาสร้อยไปคล้องให้
อ๋อ
ใช่เราก็เลยประทับใจสร้อยเส้นนี้ที่จริงเราจะไหว้อยู่ตลอดเวลาก่อนขึ้นเวทีแล้วก็จะจับขึ้นมาขอพรขอพรว่าขอให้งานออกมาดีขออะไรเราจะขออยู่ตลอด
อย่างน้อยก็เป็นเครื่องราง
ครับ
หรือว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
อือฮึ
ที่ทำให้แคนนั้นสามารถรู้สึกสบายใจได้เมื่อมีสิ่งของชิ้นนี้ติดตัวอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่รู้สึกว่าปลอดภัย
อืม
เวลาไปไหนมาไหนแล้วคือพ่อผมจะรู้ว่าผมเป็นคนกลัวผี
ครับ
ใช่แล้วผมจะเชื่ออย่างหนึ่งว่าพระจะช่วยได้มั้ง
แต่เขาก็บอกว่าคนดีผีคุ้มนะ
อ่าใช่แต่ถ้าเกิดยังดีมันกลัวก็กลัวยังดีไม่พอไงก็เลยเอาพระมาช่วยคุ้มด้วย
<laughs> ทีนี้รู้แล้วนะครับว่าของสองสิ่งที่แคนรักแคนหวงและแคนก็พกไปไหนมาไหนด้วยคืออะไรนะครับ
ที่จริงผมคิดว่าท่านแค่อยากจะเห็นคนไทยสามัคคีกันเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อน
ครับ
มีความเห็นแก่ตัวกันน้อยลงแล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดคนไทยสามัคคีกันเนี่ยประเทศก็จะมีไม่มีความขัดแย้งแล้วท่านก็จะไม่มีเรื่องอะไรต้องเครียด
ครับ
ร่วมทำความดีโดย กลุ่มปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
นี่ได้ซึมซับอะไรจากคุณพ่อบ้างครับ
ซึมซับเหรอครับที่จริง คนหลายคนจะบอกว่าเหมือนเราจะคล้ายๆพ่อในความคิดหรือว่าการพูดการจาอะไรต่างๆ
เช่น
พ่อผมจะคิดบวกมากๆในส่วนเรื่องนี้แล้วก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นคนคิดบวกไปด้วย
อืม
ตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ติดมาเพราะเวลาเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นที่เราเครียดหรือว่ามีปัญหาที่จะต้องแก้อย่างเงี้ยพ่อเขาก็จะแนะนำวิธีคิดวิธีการแก้ปัญหาซึ่งส่วนมากจะเป็นการคิดบวก
แสดงว่าแคนว่าพ่อเนี่ยมีอิทธิพลสำคัญต่อคนที่เป็นลูกอย่างแน่นอน
แน่นอนสำคัญมาก
ในการเป็นแบบอย่างที่ดี
ใช่ใช่ครับสำคัญมาก
อย่างพี่เปอร์เองเนี่ยนะก็มีคุณพ่อเป็นไอดอลเหมือนกัน
ครับผม
แคนเป็นแบบนั้นป่ะครับ
เหมือนกันเหมือนกันพ่อเขาจะชอบเหมือนกับว่าชีวิตพ่อเขาเนี่ยที่เขาผ่านมาเขาจะ ใช้ชีวิตทุกวันแบบมีความสุขอ่ะเขาก็จะคอยพูดให้ฟังตลอดว่าบางคนนะมีเงินมากมายเหลือเกินแต่ว่าชีวิตแต่ละวันไม่เห็นมีความสุขเลยต้องเครียดเรื่องนู้นต้องเครียดเรื่องนี้
อืม อืม
พ่อก็เลยเลือกที่จะอยู่แค่นี้แล้วก็อยู่กับลูกมากกว่า
พูดถึงคุณพ่อมาสักขนาดนี้ การเป็นลูกที่ดีของแคนคืออะไรครับ
ทำยังไงก็ได้ไม่ให้พ่อเกิดความรู้สึกว่าผิดหวังพ่อผมจะสอนเสมอว่ามีน้ำใจนะ อดทนอย่าท้อแค่เนี้ยแต่เป็น3คำที่เราเข้าใจถึงความรู้สึกทั้งหมดที่เขาบอกมา
แล้วถ้าเกิดพูดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล่ะครับที่พระองค์ท่านก็ทรงเป็นพ่อของชาติเป็นพ่อของ
ครับ
ปวงชนชาวไทยที่เป็นลูกของท่านทุกคนเนี่ยนะครับ
อือฮึ ครับผม
ถ้าเราจะเป็นลูกที่ดีเพราะว่าเรามีพ่อที่ ดีอย่างมาก
อือฮึ
แล้วก็ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีมาให้เราโดยตลอดเนี่ยเราควรจะตอบแทนพระคุณท่านยังไง
ทุกวันนี้ผมว่าบางทีท่านน่าจะเครียดเหมือนกันกับการที่เกิดปัญหาบ้านเมืองมากมายหรือว่าเกิดปัญหาอุทกภัยเกิดเห็น คนที่ไม่ช่วยเหลือกันเหมือนสมัยก่อนเพราะว่า ประเทศเราจริงๆสร้างหรือว่าอยู่มาได้เพราะว่าคนสามัคคีกันแล้วก็ จะต่อสู้กับศัตรูด้วยกันแต่ว่าปัจจุบันผมว่าคนในประเทศเราเนี่ยเริ่มมีความเห็นแก่ตัวกันมากขึ้นอาจจะเนื่องจาก โลกที่เปลี่ยนไปหรือว่า Social Network อะไรต่างๆที่มันทำให้คนเราโตเร็วขึ้นแล้วก็มีความคิด เป็นของตัวเองที่จะแหกกรอบมากขึ้นเกินไปจนมีความรู้สึกว่า ไม่เป็นพวกเดียวกัน
แล้วเราควรจะทำยังไงให้พระองค์ท่านทรงพอพระทัยหรือพระองค์ท่านทรงมีพระกำลังใจที่ดีที่
อืม ครับ
ได้เห็นเราในแบบนี้ครับ
ที่จริงผมคิดว่าท่านแค่อยากจะเห็นคนไทยสามัคคีกันเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อน
ครับ
มีความเห็นแก่ตัวกันน้อยลงแล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดคนไทยสามัคคีกันเนี่ยประเทศก็จะมีไม่มีความขัดแย้งแล้วท่านก็จะไม่มีเรื่องอะไรต้องเครียด
ครับ นั่นคือ
นั่นคือสิ่งที่คนเราควรจะทำกัน
ความ ที่แคนรู้สึก
ใช่ใช่
คุณพ่อของแคนเองเคยมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเล่าให้แคนฟังบ้างไหมครับ
ตั้งแต่เด็กแล้วครับเราจะเคยฟังตั้งแต่เด็กที่จริงพ่อจะชอบยกตัวอย่างหลายๆเรื่องแต่ว่าเรื่องที่เราประทับใจก็คือจะเป็นเรื่องของหลอดยาสีฟันของในหลวง
ครับผม
ที่บีบจนบีบแล้วบีบอีกอะ
ครับ
จนเรารู้สึกว่าโอ้โฮขนาด ท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินมีจะหาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าท่านก็ยังใช้ทุกอย่างอย่างคุ้มค่า เพราะฉะนั้นเราเป็นแค่คนธรรมดาที่ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแต่เราทำไมถึงไม่ใช้อันนี้เป็นเรื่องที่พ่อเล่าแล้วผมรู้สึกว่ามันตรงเพราะว่ามันโดนตรงที่เราเป็นคนปฏิบัติเองอะไรเงี้ย
เรื่องราวของแคนยังไม่ได้จบแต่เพียงแค่นี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าการที่วันนี้ได้มาพูดคุยกับแคนเนี่ยนะครับ มีแฟนคลับอยู่บริเวณหลังกล้องด้วยเดี๋ยวเอางี้แล้วกัน
ครับ
ตอนต่อไปเราจะเอาพวกพี่ๆแฟนคลับมานั่งคุยด้วยเขาใช้ชีวิตยังไงและรู้สึกยังไงกับแคนบ้างไว้มาคุยกันในตอนต่อไปก็แล้วกันครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณแคนมากๆนะครับ
อา ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทุกวันนี้ผมว่าบางทีท่านน่าจะเครียดเหมือนกันกับการที่เกิดปัญหาบ้านเมืองมากมายหรือว่าเห็น คนที่ไม่ช่วยเหลือกันเหมือนสมัยก่อนเพราะว่าประเทศเราจริงๆสร้างหรือว่าอยู่มาได้เพราะว่าคนสามัคคีกันแล้วก็ จะต่อสู้กับศัตรูด้วยกัน
DC ชื่นชมทุกความดีครับ